เด็กๆจ๋าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ ฟังแล้วนั่งตัวตรง ขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจ แล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูอ้อยจะมาเล่านิทาน เล่าไปตัดไปเรื่องพระจันทร์อยากมีเพื่อน จะเป็นอย่างไรเด็กๆพร้อมที่ตั้งใจจะฟังหรือยังคะ มาพร้อมกันเลยนะคะ ในท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ ยังมีพระจันทร์ดวงน้อย ขี้เหงาไม่มีเพื่อน เลยอยากออกตามหาเพื่อน โดยขี่จรวดลำน้อย บินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปเจอนกฮูก ตัวหนึ่ง ก็เลยเข้าไปถามว่าเจ้านกฮูก จะเป็นเพื่อนกับฉันไหม เจ้านกฮูกได้ฟัง ก็ตกใจเพราะกำลังจ้องหาเหยื่ออยู่ ก็เลย จิกเข้าไปตรงหางของจรวด แชบ ทำให้หางของจรวด ขาดบิ้นไปเลยนะคะ พระจันทร์และจรวดตกใจก็เลยบินหนีไป แล้วก็บินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ไปเจอ เจ้าแมวเหมียวซึ่งนอนหลับอยู่ พระจันทร์ก็เลยเข้าไปถามแมวเหมียวว่า เจ้าแมว เป็นเพื่อนกับฉันไหม เจ้าแมวซึ่งกำลังง่วงนอนตกใจก็ตะปบกัด ตะปบเข้าไปตรงหางของจรวดชับ ชับ นะคะ ตะปบเข้าไปสองทีทำให้หางของจรวดขาด นะคะ เจ้าจรวดน้อยตกใจ ก็เลยบินหนีไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปเจอแม่ไก่กำลังกกไข่อยู่ในเล้า ด้วยความที่อยากมีเพื่อนก็ตรงไปเข้าไปสะกิดและถามแม่ไก่ว่า แม่ไก่เป็นเพื่อนกับฉันไหม แม่ไก่ตกใจนึกว่าจะมีใครมาขโมยไข่ ก็เลยจิก แล้วก็จิกเข้าไปตรงหางของจรวดทำให้หางของจรวดนั้นเป็นยังไงคะ แหว่งขาดไปอีกหนึ่งส่วน ตายแล้ว เจ้าจรวดและพระจันทร์ตัวน้อยตกใจเห็นไม่เข้าท่า ก็เลยบินหนีไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนไปเจอทะเล เจ้าจรวดก็นึกในใจว่าคงจะเป็นที่นี่แหละ น่าจะมีเพื่อนสักคนหนึ่ง ก็เลยไปเจอเจ้าฉลาม ก็เลยตรงเข้าไปหาฉลาม และไปทักฉลามว่าเจ้าฉลามเป็นเพื่อนกับฉันไหม เจ้าฉลามขี้โมโห ตกใจ นี่แน่กัดซะเลยชวบ กัดหนึ่งทีไม่พอ กัดอีกนะคะ กัดเข้าไปสามที ทำให้หางของเจ้าจรวดเป็นยังไงเอ่ย ขาดแบ่งไป เจ้าจรวดเสียใจ บินหนีไป นะคะ ขาดแบ่งลงไปเลย บินไปแล้วก็ตก เมื่อหางขาดก็ตกลงไปในใต้ท้องทะเล ดิ่งลงไปใต้ท้องทะเลนะคะ ด้วยความสิ้นหวังพระจันทร์กับเจ้าจรวดคงไม่มีเพื่อนแล้ว พอดีในขณะนั้นเองก็มีเจ้าปลาดาวตัวน้อยลองทักถามว่าเจ้าเป็นใครมาจากไหนมาทำอะไรที่นี่ พระจันทร์ดีใจที่มีคนพูดด้วย ก็เลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง แล้วปลาดาวก็บอกว่าเธอไม่ต้องเสียใจ ฉันจะเป็นเพื่อนกับเธอเอง และฉันก็มีเพื่อนเยอะแยะมากมายเลย ลืมตาดูสิ มีเพื่อนกี่คนเอ่ย สองคนแล้ว นี่ไง มีอีกนะ นี่สี่แล้วยังมีเพื่อนอีก นี่ไง แล้วฉันจะเรียกเพื่อนมาเป็นเพื่อนกับเธอเยอะแยะเลย พระจันทร์ดีใจมีเพื่อนรายล้อมรอบตัวไปหมดเลย แล้วทุกๆตัว